สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว rewadee kasangsing ครูระดับชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา สำหรับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพานั้น ได้เปิดหลักสูตรสามัญ กระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้ภาษาอังกฤษเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยทางโรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้เรียน เพื่อจะทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ ทั้งในเรื่องของสถานที่ บุคลากร และการจัดการเรียนการสอน นโยบาย อภิบาล และการติดตามประเมินผล โรงเรียนเปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมให้นักเรียนได้มาค้นคว้าหาความรู้ ในระดับชั้นอนุบาล รูปแบบการจัดกิจกรรม เราเน้นกิจกรรมแบบบูรณาการ ผ่านการเล่น เรียนรู้อย่างมีความสุข โดยมุ่งส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัยค่ะ หัวใจสำคัญของการพัฒนาผู้เรียน อันดับแรกคือ หนึ่ง บุคลากร บุคลากรในที่นี้คือ ครู ครูในระดับชั้นอนุบาล มีใบประกอบวิชาชีพทุกคน โรงเรียนมีการพัฒนาครูอยู่ตลอด อาทิเช่น การพัฒนาการสอนเพื่อการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สอง นโยบายของโรงเรียน มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทั้งสี่ด้าน สาม การจัดการเรียนการสอนเป็นการสอนแบบบูรณาการ สี่ การอภิบาล การติดตาม และการประเมินผลค่ะ ครู อุปนิสัยพื้นฐานที่ดีของครูระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง รักเด็ก มีจิตใจอบอ้อมอารี สอง ครูต้องมีจิตวิญญาณความเป็นครู เอาใจใส่ สาม ครูต้องมีความเสียสละ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สี่ ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น การแต่งกายที่สะอาด สุภาพเรียบร้อย ห้า ค้นหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน ภายนอกห้องเรียนได้จัดทำสื่อการสอนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างอิสระ การจัดมุมเสริมประสบการณ์ให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามความสนใจของตนเอง เช่น มุมบทบาทสมมุติ มุมเกมการศึกษา มุมหนังสือ มุมบล็อก มุมศิลปะ และมุมดนตรี ในด้านการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนแบบบูรณาการ เน้นการเรียนปนเล่น ได้จัดทำสื่อ บี บี แอล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาระลอกใหม่นี้ โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนแบบ onsite เป็น on hand โดยจัดทำวิดีโอการสอนและสอนแบบออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ การดูแลเอาใจใส่ คุณครูอนุบาลต้องสำรวจนักเรียนก่อนเข้าห้องเรียน ทุกครั้งเพื่อตรวจดูร่างกายของนักเรียน เช่น วัดไข้ ตรวจช่องปาก ตรวจเล็บ หากมีไข้สูง ให้แจ้งหัวหน้าระดับทราบ และแจ้งให้ผู้ปกครองทราบค่ะ การเข้าถึงผู้ปกครองในทุกๆปีจะมีการจัดกิจกรรม Parent Day ให้เด็กและผู้ปกครองทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีการแสดงของนักเรียน หลังจากนั้นนักเรียนและผู้ปกครองเข้าห้องเรียนเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ตัวอย่างด้านซ้ายมือ เป็นการวาดภาพระบายสี กิจกรรม Parent Day เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองค่ะ การเรียนการสอนด้านการอ่าน Reading นักเรียนของเราจะได้รับการฝึกฝนให้อ่านแบบสารศาสตร์ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เราไม่รู้เจ้า ไม้มาลายโสโวสวัย เจ้าสวัย บออีบิดออาดา บิดา
การเขียน เน้นให้นักเรียนเขียนสวยหัวกลมตัวตรง เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ทักษะด้านคณิตศาสตร์ โดยการนับเลขแบบจินตคณิต เชิญรับชมได้เลยค่ะ
Ready. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
กิจกรรมจิตอาสาส่งเสริมให้เด็กมีจิตสาธารณะ ปลูกฝังให้เด็กรักษาความสะอาด กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมให้เด็กอนุรักษ์ความเป็นไทย ให้รู้จักคุณค่าความเป็นไทย มีการทำปลาตะเพียนจากใบมะพร้าว กิจกรรมลอยกระทง เด็กได้ประดิษฐ์กระทง เรียนรู้ส่วนประกอบของกระทง แต่งชุดไทย รำวงวันลอยกระทง กิจกรรมรีไซเคิล เด็กจะได้เรียนรู้คุณค่าของสิ่งของ นำขยะหรือสิ่งของที่เหลือใช้นำมาสร้างสรรค์ผลงาน เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
แม่ไก่ออกไข่
วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง
กิจกรรม cooking จะมีเทอมละหนึ่งครั้ง เป็นการทำอาหารร่วมกันภายในห้องเรียน กิจกรรม Morning Market ให้เด็กได้เรียนรู้คุณค่าของเงิน ให้เด็กได้ซื้อของด้วยตนเอง กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ได้เรียนรู้การทดลอง และให้เด็กเกิดทักษะ กระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมปลูกต้นไม้ ฝึกให้เด็กเห็นคุณค่าของการปลูกต้นไม้ ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมกีฬาสีเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน เสริมสร้างความสามัคคี ให้เด็กรู้จักแพ้ รู้ชนะ รู้อภัย กิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อฝึกให้เด็กใช้ภาษาและการกล้าแสดงออก กิจกรรม Documentary ส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดทั้งปี การอภิบาล ติดตาม และประเมินผล การประเมินผลนักเรียน ทางโรงเรียนจะมีการประเมินผลทุกสัปดาห์ นักเรียนคนใดไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน จะมีการติดตามผลและอภิบาลเป็นรายบุคคล ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ